สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านครับ คนที่อยากรวยทุกคนนะครับ วิดีโอนี้เรานำเสนอเรื่องนะที่ว่าเราเสนอข่าวดีกว่านะครับ ข่าวดีข่าวเด่นข่าวเรื่องเลขครับ ครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่ถูกยาวนานนะครับ สามร้อยหนึ่งงวดงวดที่แล้วเป็นงวดที่ สามร้อยหนึ่งนะแต่เมื่อกี้ ลง ผิดไปงวดหนึ่ง ลงแค่สามร้อยแต่ว่างวดต่อไปก็เป็นสามร้อย สองงวดนั่นแหละ ที่จริงเป็นสามร้อยหนึ่งงวดครับ อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่าไอ้คุณคุณกลุ่มนั้นน่ะ ไปก่อนไป ไปเดินเล่นก่อนรอบๆสระนะไปเก็บขี้หมาแห้งก่อนไป เห็นวิ่งหอบหอบมานี่บุบวับจะเอาแล้วก็กลับเลยใช่ไหมนั่นนะอะ เห็นโพสต์อยู่ตรงโน้นว่ามันช้าจังวะอะไรเนี่ย ไปไป เก็บขี้หมาตรงโน้นก่อนแล้วค่อยมาดูตอนค่ำๆก่อนที่เขากลับกันหมดแล้วไป วิ่งเหมือนแมวหอบแดดมานั่นแล้วก็จะเร่งเร่งไอ้ทางนี้เพิ่งจะปูเสื่อเริ่มเตรียมเล่นมโนรายังไม่ได้ขย่มโลงเลยไปก่อนเลย น่าเบื่อ คนประเภทนี้น่าสงสารนะครับ บางสูตรนี่อาจารย์เตรียมตัวกันครึ่งวันแต่คำนวณสูตรออกมาบางทีหลายวันนะประมวลผลหลายชั่วโมงกว่าจะเสร็จสักหนึ่งกลุ่ม พวกมาแป๊บเดียวมันเร่งอะเมื่อไหร่ มันช้าจังวะอะไรเนี่ยไม่สุภาพเลยนะคุณไปไกลๆเลยไป ไปเก็บขี้หมาแห้งก่อนไปเดินเล่นตรงนู้นก่อนนะครับ ไป อ่าทีนี้เราก็มาดูกันครับคนใจเย็นๆคนอยากรวย อยากมีความสุขกับไม่เร่งร้อนนะ จะบอกว่าสูตรนี้ทำมาจากสูตรดับนะประมาณ สามหมื่น สูตร ดับหนึ่งตัวนี่สามร้อยงวดงวดที่แล้วใช้แล้วสามร้อยหนึ่ง ในสามร้อยงวดเนี่ยผิดประมาณสิบห้างวด ประมวลผลออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ตามที่เห็นต่อไปนี้ครับ อ่ายังไม่ไปอีกนั่นแหละ มาแอบมองอีกอย่ามาเร่งนะถ้าจะดูนะ ไปช่องอื่นก่อนถ้าจะเร่งนะเดี๋ยวค่อยแวบกลับมา โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย อุตส่าห์จะเอาของมันๆมาให้ อยากได้ ของเปรี้ยวๆซะอีก นี่คือสูตรนะบางคนบอกว่ามีแต่น้ำ โอ้โหบางทีนะ ก็จะทำได้สักอย่างอย่างน้ำ น้ำส้มน้ำอะไรเนี่ยก็จะนำเป็นน้ำนี่บางทีต้องคั้นมาจาก เนื้อมันด้วยนะครับเนื้อ นี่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 เดี๋ยวจ้ำจ้ำให้ดู คือถ้าไม่ให้เห็นนะมันจะบอกว่ามันไม่จริงมันมายังไง นะไอ้คนขี้สงสัยหรือสงสัยขี้เนี่ยเอามือไปแย่ดูครับ อ่าแล้วก็ดมดูด้วยว่ามัน มีกลิ่นไหมของคุณอะ ขี้สงสัยสงสัยขี้เนี่ยเออนะอาจารย์พยายามจะไม่พูด หยาบคายนะแต่ว่าเออ มันเหลือเกินจริงครับ เดี๋ยวอาจารย์จะปิดก่อนเดี๋ยวมีพวกมาว่าอีกว่าตั้งสิบตัวทำไมจะไม่ถูก เราประมวลผลสามร้อยงวดนะครับ ไอ้คนที่งงงสงสัย ไอ้ที่อ้าปากจะพูดนะเอาไปไกลๆเลยไป นะครับรักอาจารย์ยังรักอยู่นะแต่ว่าเกลียดแป๊บนึงก่อนนะไปก่อนไปก่อน ตรงนี้จะมีสมาธิ เออ จะได้ทำเนี่ยก็จะเตรียมข้อมูลมาเสร็จมันจะต้องมาปิดมาแปะมาเปิดอะไรอีกเนี่ย โอเคนี่คืองวดที่หนึ่งครับ งวดที่หนึ่งเก้าศูนย์ห้าครับนี่คือหลักสิบบน สามร้อยหนึ่งงวด นะ ไม่ต้องมือตบบ้องหูครับสามร้อยหนึ่งงวดจริงๆนี่คืองวดที่หนึ่งนะเด่น เก้าศูนย์ห้า แล้วขอบอกไว้ก่อนตั้งแต่แรกวิดีโอนี่นะครับว่า อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับจบปริญญาเอกยังตกงานเลยนะ เป็นกัปตันเครื่องบินเงินเดือนละห้าหกแสนนี่ยังต้องมาขับมอเตอร์ไซค์ส่งอาหาร พญาอินทรียังตกลงมาแย่งนกกระจอกหากินข้างล่างเลยครับ นะนับภาษาอะไรกับสามร้อยงวด จะพลาดนะถ้ามันจะพลาดนะ แต่ว่าท่านเห็นแล้วใช่ไหมหลักหน่วยล่างสองตัวเดียวเก้าสิบกว่างวดเนี่ย มีใครทำได้มั่งยาวเท่านั้นนะครับ ยาวลึก ถึงใจ ไม่ต้องทำสั่นสะท้าน โอเคครับห้าศูนย์สี่หกห้าสี่สองเนี่ยหลักสิบนะครับ this is T up นี่ ทีนี้ค่อยๆเขย่าเลยเขย่าเลย นะจำสัจธรรมข้อนี้ด้วยนะครับว่า ใดๆในโลกล้วนอนิจจังวัฏสังขาเลขเอกเอกเอก นะ จำให้มั่นนะ มันมีวันหลุดนี่มันไม่ใช่ข้อมูล คัมภีร์จากกองสลากมันไม่เกี่ยวกันเลยครับเป็นการคำนวณบ้าๆบอๆแต่บังเอิญมันมาตรงกันได้บางสูตรนะ เนี่ย ขยี้ตาแหไอขอไปครับขยี้ตาแล้วก็เบิ่งตาดูนะครับเดี๋ยวจะหาว่า อ่า แต่งเลขมาให้ดูไม่มีครับ อาจารย์แอดกาลามายหรือไอกาลาแมสเนี่ย ไม่เคยทำแบบนั้น เนี่ยวันที่ยี่สิบสี่ครับสี่แปดเจ็ดออกแปดเจ็ดสี่มาสามตัว เหมือนหลักร้อยงวดที่แล้วอ่ะ ชุดนั้นอ่ะ ห้าหนึ่งเก้ามันออกหนึ่งห้าเก้า นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะรีบโพสต์เดี๋ยวไปให้อาหารหอยหน่อย ไปจับหอยให้มันมือหน่อยครับ ขอโทษครับผมเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองไว้ สิบสามบ่อครับ ไปลูบหอยจับหอยทุกวัน ทุกเช้าทุกเย็นทุกคืน ได้จับหอยแล้วรู้สึกมีความสุข แต่บางทีมือมันเหม็นบ้างครับจับเสร็จต้องรีบมาล้าง เพราะว่าไปจับหอยตายแยกออกไป มันก็ต้องติดมือใช่ไหมครับ คุณผู้ชายไม่ต้องทำหน้าเบะหรอกครับหอยมันเหม็นจริงๆนะไปจับหอยที่มันตายก็ไม่ล้างมือเนี่ย มันเหม็นนะ วันที่หกสิบห้าครับดับ เด่นหลักสิบนะสองหนึ่งแปด เนี่ยบางทีเราพูดมา ถูกตลอดนะแต่พอผิดคำเดียวนี่พวกแทรกเลยนะ เป็นเรื่องเป็นราวเป็นใหญ่เป็นโต ครับนี่คือข่าวเด่นหลักสิบนะครับข่าวเกี่ยวกับตัวเลขช่องข่าว ซี ไอ เอส นะครับมามาเป็นช่องข่าวแล้วจากสำนักสืบเลขลับเป็นทุกอย่างได้ครับที่นี่เป็นทุกอย่างได้ครับ วันที่เก้าสิบครับศูนย์สองสี่ออกสองสี่หนึ่ง ไอคนที่พูดว่ามีแต่น้ำวันนี้มาไหมเนี่ย อ๋อนู่นเอาปี๊บคลุมหัวอยู่นู่นใช่ไหมครับนั่นน่ะ เอามีเจาะรูสองรูเอาไว้เบิ่งด้วยเหรอ อ๋อผมไม่เห็นหน้าครับเอาปี๊บคลุมไม่เห็นครับขอไปไม่ต้องคลุมก็ได้ครับ วันที่ร้อยสิบแปดครับหนึ่งแปดเก้าหลักสิบนะออกสองเก้าเจ็ดเห็นไหมครับมันเดินเรียงอยู่ตรงนี้เพราะเราอัดด้วยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเลขถูก นี่ทำจากเลขดับตัวเดียวนะสามร้อยงวด ผิด บ้าง แต่พอรวมเปอร์เซ็นต์มาแล้ว มันก็มาเด่นเป็นแนวหน้าอยู่แบบนี้ครับ ดูด้านนี้คือข้อมูลอันนี้ที่มันออกครับดูว่ามันตรง อ่าอย่าบอกว่าไกลสอนสู่เจ้าวางไว้ตรงนั้นตรงนี้อีกนะ มาหรือเปล่าไม่รู้เจ้านั้นอ่ะ เฮ้ยอาจารย์นี่ก็ ไม่รู้จะตอบยังไงตอนนั้นรีบโพสต์รีบนั่นเนี่ยเขา บางคนบอกว่าไปเอาสูตรของใครมาเนี่ย ฟังแล้วมันชอกช้ำนะ เพิ่งมาดูแป๊บๆแล้ววิจารณ์ไปเรื่อยเนี่ยวันที่ร้อยเก้าสิบหกครับ สามแปดหนึ่งออกห้าหนึ่งเก้าถ้าใครรำคาญข้อมูลดีๆแบบนี้ก็ ไปที่อื่นครับไม่ต้องคอมเมนต์ทำลายบรรยากาศนะครับ ถ้าจะดูให้มี ของดีไป หาสามตัวตรงน่ะ ต้องสงบปากสงบคำทำจิตทำใจให้สงบ แล้วดูตรงนี้ครับสามตัวนี้อาจารย์จะให้แค่สามตัว นะ หรือจะเอาที่มันตรงดิ่งลงไปเลยก็ได้ครับ แต่อาจารย์ เผื่อ ไว้ด้วย ทุกสิ่งล้วนอนิจจัง ความไม่แน่นอน คือสิ่งที่แน่นอนที่สุด แล้วก็ความแน่นอนที่สุดเนี่ยคือความไม่แน่นอน อันแน่ บางคนบอกว่าอาจารย์มีลูกเล่น ไม่มีครับ ลูกไม่มาเล่นกับผม วันที่ร้อยสองร้อยสี่สิบสามครับหนึ่งสามหก ออกเจ็ดหกห้า เพราะว่าลูกมันเรียนออนไลน์กับมันเป็นหนุ่มแล้ว โอ้ย วันที่สองร้อยสี่สิบแปดครับ หกศูนย์เก้าครับหลักสิบบนนะนี่ออกหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับ หนึ่งเก้าเจ็ด นี่รีซอน ลอตเตอรี่ออกผลออกมา วันที่สองร้อยห้าสิบสามนะเก้าศูนย์สองออกเก้าสองสี่นะครับ มีช่องนี้ช่องเดียวครับที่ยาว ใหญ่ บางคนอุ้ยน่าเกลียดต่อไปรู้แล้วว่าจะพูดคำไหนนั่นแน่ ก็ได้ยินมาจาก วิดีโอนู้นแล้วอุ้ยตายวายกรีด บางคนก็ว่าอาจารย์ <laughs> อสระอุบออา ต่อวออนากาศ คนผีทะเล สะกดได้แต่อ่านไม่ถูกอ่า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  บ้าแล้วเนี่ย งวดที่สองร้อยเจ็ดสิบครับหนึ่งศูนย์ห้าหลักสิบนะออกศูนย์ห้าหนึ่งเห็นไหมมาครบแล้วครับเนี่ยโอ้โหเจ้าประคุณรุนช่องนะ เห็นไหม ทุกสิ่ง ใดๆในโลก ล้วนบ้าหวยกันทั้งนั้นครับอยากถูกหวยทำงานน้อยลงทุนบาทหนึ่งได้ห้าร้อย ลงทุนร้อยได้ห้าหมื่น นะไปพูดให้สิบคนฟังว่าเอาไหม ถ้าคนไม่เอานี่แสดงว่าไอ้คนนั้น ติ๊งตองเลยนะ หรือว่าเป็นคนที่บรรลุโสดาบัน วันที่สองร้อยแปดสิบแปดครับหนึ่งสี่สองหลักสิบนะ ออกเจ็ดสองห้า อย่าเชื่อข้อมูลมากนะทำให้คน อ่าเครียดแค้นมาแล้ว บางทีให้ไปดวงอาจารย์ไม่ดีเรียกไม่เดินต่อตามแนวที่ให้ มันเลื่อนตำแหน่ง นะอย่างจะติดนายร้อยมัน มันเลื่อนไปเป็นนายสิบ อ่าบางที อาจารย์ติดนายสิบให้ไม่พอใจ มันไปอยู่เป็นตำแหน่งนายร้อย อ่า ไอ้คนที่เอาไปมันก็ไม่ได้เปลี่ยน อะไรเผื่อไว้บ้าง ทุกคนก็ อาจจะเครียดแค้นบางคนอาจจะทำจนรวยแล้ว ถ้าไม่รวยหรือถ้ายังไงเครียดแค้นก็มาด่า เป็นไอ้หลอกลวงเป็นไอ้ขยะสังคมนะครับ อาจารย์ฟังแล้วนี่ท้อใจเอาเงินก็มาหน่อยเดียวบางที ก็เล่นจะเอาพันล้านร้อยล้าน สิบล้านเลย ต้องใจกว้างต้องใจนักเลงครับ จะเอาเงินเจ้ามือเจ้ามือมันได้เปรียบนะมันอั้น กี่ประตูล่ะ ยาวเป็นหางจระเข้บางทีมันฟาดมาให้อีกนะ ฟังแล้วจงทำสติให้นิ่ง ครับ งวดที่สามร้อยครับเด่นเจ็ดสองห้าออกหนึ่งห้าเก้านะเนี่ย งวดที่สามร้อยหนึ่งที่จริงวันนี้สามร้อยหนึ่งนะครับแต่ว่าอาจารย์ใส่ ตัวสถิติเข้าไปผิดนึกขึ้นได้โอ้ยตายหาว่าจะโจสามร้อยสองงวดต่อไปนะสามร้อยสองแต่ว่ากว่าจะประมวลผลได้มันหลายชั่วโมงครับอาจารย์ก็เลย ปล่อยเลย ตามเลย เพราะเหนื่อยเลยที่จะต้องมา ทำไมอีกแล้วก็เสียเวลาก็จะได้สักวิดีโอหนึ่งนะ โอเคนะครับหลักสิบบนเด่น สี่สามแปดถ้าไม่ชอบเลยถ้าเกลียดเลขนี้ก็วางไว้ที่เดิมครับ เดี๋ยวคนอื่นก็จะมาเอาไป แล้วถ้าอยากจะดูตัวต่อต่อไปนี่ก็จะให้ดูอีกสักสองตัวครับ เดี๋ยวจะมีคนปาก กระจุมกระจิ๋มบอกว่าเว้ยตั้งสิบตัวนึงใครก็ก็ทำได้ ใช่ครับทำได้แต่ว่าสามหมื่นสูตรเนี่ยคุณคำนวณได้กี่ปีครับถึงจะได้ใช้งานนะ สี่สามแปดหกสอง อ่า ที่เหลือเอาก็ไปตามไอ้คนนี้ที่ไม่บอกว่าแก่ๆก็ทำได้เลขสิบตัวง่ายๆ สบายสบายอยู่แล้วใช่ไหม พูดมาได้ยังไงครับ โอเคครับคุณทำได้อาจารย์แอดก็ทำได้แค่นี้ครับ สามร้อยงวดสามร้อยหนึ่งงวดครับ สี่สามแปดถ้ามันเดินต่อก็ถือว่าเป็นโชคดีของทุกท่านนะครับถ้ามันไม่เดินมันก็จะออกมาทางแนวเนี้ยมันเลยเถิด ลงทุ่งลงเหวลงน่นไปครับ อยากให้ดูแค่ห้าตัวนะเดี๋ยวตกเป็นขี้ปากของสังคมคนคอยจ้องจับผิดอยู่ครับโอเคครับถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับท่านที่อ่านไม่เห็นครับ ตรงนี้เป็นใบ ที่ สำคัญกับอาจารย์ด้วยเหมือนกันนะ ไทยพาณิชย์ครับ บัญชี สี่หนึ่งห้าศูนย์ห้าห้าศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ ครับชื่อมิสเตอร์สมภพสังแก้วครับจบจากปริญญาเอก ลอนดอนลุ่มลุ่ม ลอนดอนนะครับ ปริญญาเอกมีที่ไหน อ่าอ่าอ่า โอเคนะครับเราก็สนุกสนานกันไปแต่ว่าเราจริงจังนะครับ อาจารย์จริงจังกว่าทุกท่านนะครับ ถือได้ว่าช่องนี้ก็เป็นช่องข่าวหวยอีกหนึ่งช่องนะครับ อาจารย์พยายามจะทำให้ ราบรื่นไม่ซีเรียสนะครับใครที่โดนด่าก็ขอให้รับไปเต็มๆนะครับเพราะท่านทำมาแบบนั้นจริงๆท่านที่คอมเมนต์ดีๆอาจารย์ก็ ขอบคุณมากๆอยากจะปลอบประโลม นะด้วยสามตัวตรงๆนะ หูพึงหูพึง โอเคนะครับ คลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ให้หน่อยครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะกดเฉยๆติดตามไม่เสียตังค์ครับ นะ ก็กดไลค์ให้หน่อยก็ดีครับ เราจะได้อยู่กันนานๆครับดูวิดีโอให้จบนะครับวิดีโอนี้จะได้เป็นวิดีโอที่ มีคุณค่า เป็นวิดีโอที่มีประโยชน์ Google เขาจะจับการชมวิดีโอจนจบนะว่าเออมีคนสนใจนะ อ่าอ่าเดี๋ยววันหลังอาจารย์จะทำเป็นข่าวว่าไอ้หนึ่งไปแทง เอียแปดตายคาที่เอียแปดดับงวดนี้ร้อยสิบหน่วยอะไรก็ว่ากันไปครับ เหลือเอียสี่พกระเบิดมาสลักหลุดระเบิดตัวเองตายแง่แก่ จบเกมครับ game over ทุกๆสิบห้าวันครับเรามาเริ่มเกมใหม่นะครับ โอเคครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับอุ๊ยโมมากเกินไปครับสวัสดีครับ